Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า FE นะครับ ใครคิดว่าเล่นเกมแล้วไม่ดีนะครับ ดูคลิปนี้ก่อนได้เลย หลายคนคงคิดนะครับว่าน้องใช้ชิป Exynos ตรงนี้เนี่ยจะเล่นเกมได้ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวตีอาร์มจะลองให้ดูนะครับว่าน้องเล่นเกมได้ดีแค่ไหนนะอ่ามาดูเกมที่ตีอาร์มเล่นนะครับ ก็คือเกม Genshin Impact นะครับที่หลายคนน่าจะรู้แล้วว่า Genshin ตรงนี้ค่อนข้างจะกินสเปคเอาเรื่องนะครับ แล้วตีอาร์มเนี่ยก็ปรับสุดเลยนะครับ ซึ่งก็เล่นได้แบบลื่นๆอยู่นะครับ เฮ้ยมันก็ถือว่าแรงอยู่นะครับ เรื่องแสงงงแสงเงาหรือว่าตอนออก skill ตรงนี้เนี่ยก็ไม่กระตุกนะครับถึงมอนจะเยอะแค่ไหนน้องก็ยังเล่นไหวอยู่ดีนะครับ หรือว่าใครกลัวนะเล่นไปนานจะร้อนนะบอกเลยว่าไม่ร้อนนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยเล่นไปนานก็อาจจะมีแค่ความรู้สึกแบบอุ่นมือนะครับแต่ก็ยังใช้งานได้ต่อเนาะนี่ขนาดเกมที่กินสเปคเอาเรื่องอย่าง Genshin ตรงนี้ก็เล่นไหวนะพวก อาร์ โอ วี Free Fire หรือว่า Delta Force หรือ พับจี ตรงนี้ก็ถือว่าเล่นได้สบายๆแน่นอนครับ แล้วประเด็นนะครับราคาเปิดตัวมา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่ในตะกร้าตอนนี้เนี่ยราคาพิเศษมากๆนะครับเล่นเกมก็ได้ถ่ายรูปก็ดีนะครับหรือว่าใช้ เอ ไอ ตรงนี้ก็ถือว่ารับจบได้แน่นอนนะครับซึ่งถ้าใครมีงบไม่เยอะตรงนี้เนี่ยสองหมื่นนิดๆนะครับอยากจะได้มือถือที่รู้สึกว่า overall หน่อยนะครับในการใช้งานถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหรือว่าเล่นโซเชียลนะครับหรือว่าทำคอนเทนต์หรือจะเล่นเกมไปด้วยเนี่ยก็แนะนำว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า FE ราคาพิเศษตรงนี้ในตะกร้ากดได้กดเลยครับของแท้มือหนึ่งจาก Official เลยจัดได้เลยครับมันคุ้มจริง